แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วน ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับแป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มแวะชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งได้เลยครับ
ผสมไหมหรือว่า
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับ
แล้วต้องหายไปไหนเยอะ
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะ
แล้วมีน้ำกลับบ้านไหม